สวัสดีครับเดี๋ยวพามาชมผักหวาน จากที่ได้ปลูกผักหวานลงผักหวานไว้ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 กรกฎาคม นับเวลาแล้วน่าจะประมาณ 42 วันตอนนี้เดี๋ยวไปดูว่ามันจะโตเท่าไหร่แล้วครับ นี่ครับ จากที่ลงปลูกตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 42 วันนะครับ มาดูว่ากล้าพันเม็ดผักหวานนะครับ ซึ่งเอาลงปลูกตั้งแต่เป็นเม็ดนะครับ ว่ามันใหญ่เติบโตแค่ไหนแล้วครับ มาดูครับ นี่ครับอายุ 42 วัน เขาก็จะเริ่มสลัดเม็ดออกแบบนี้นะครับ นี่ครับเขาก็จะทิ้งขึ้นยอดแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะทำหลังคาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นครับว่ามันขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับไอ้ตัวนี้ก็สลัดเม็ดทิ้งนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ เมื่อรากเขาเดินได้ที่แล้วนะครับเขาก็จะสลัดเม็ดออกนี่ครับเขาก็จะแทงยอดขึ้นมา นี่ครับยอดเล็กๆนะครับ น่าจะเซน กว่าๆนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ กำลังงอกขึ้นครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ ต้นที่มัน นี่ครับมีต้นใหญ่ด้วยนะครับนี่ อายุเท่ากันนะครับ42 วัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับต้น ที่มีความสมบูรณ์ หรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะโตนะครับโต มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็จะมีพี่เลี้ยงนะครับนี่มีต้นแคนาเอ้ยแคบ้านเรานะครับ ปลูกเป็นพี่เลี้ยง นี่ครับมาดูลักษณะที่เขาขึ้นนะครับนี่ครับเมื่อถึงเวลาเขาก็จะสลัดเม็ดออกแบบนี้ครับนี่ครับ นี่คือยอดผักหวานป่านะครับ ซึ่งได้ ปลูก เมล็ดนะครับปลูกเมล็ด อายุ42วันครับนี่ครับ2ต้น อันนี้ก็ขึ้นครับสองต้นครับนี่เห็นยอดชัดเจนครับ เป็นแปลงปลูกผักหวาน ซึ่งเป็นการทดลองปลูกนะครับปีแรก ตอนนี้ลง แล้วประมาณ 700 ถึง 800 ต้นนะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ที่จะปลูกอีกนะครับก็เตรียมเมล็ดไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ เอาลงถุงดำไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาที่จะ ปลูกครับ ก็จะกะว่าจะปลูกให้เต็มพื้นที่นะครับที่เตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้จนหญ้าเขียวนะครับตรงนั้น ก็จะได้เคลียร์หญ้าออกก่อนนะครับถึงจะปลูก เต็มพื้นที่ก็น่าจะประมาณ น่าจะเกือบ 2,000 ต้นนะครับ อันนี้ก็แทงยอดขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อเขาสลัดเม็ดออกนะครับ เขาก็จะแทงยอดขึ้นมา ลักษณะนี้ครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดนี่ครับ พอรากเขาเดินได้ที่นะครับ เขาก็จะสลัดเม็ด ออกนะครับนี่ครับยอดเขา นี่ครับ อายุ42วันนะครับ ข้อสังเกตนะครับ จะเป็นปัญหาอยู่นะครับ ก็คือพี่เลี้ยงมันโตไม่ทันนะครับ พี่เลี้ยงโตไม่ทัน ปัญหาก็เกิดก็คือยอดเวลายอดเขาแทงขึ้นมานี่ครับ เวลายอดเขาแทงขึ้นมา ปลายยอดเขาจะ โดนแดดเผานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการเจริญเติบโต ของต้นผักหวานนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำที่คลุมให้นะครับ จะเอาสแลมมาเป็นพี่เลี้ยง รอนะครับ พี่เลี้ยงต้นแคโตไม่ทันนะครับ เราก็จะเอา ต้นพริกนะครับพริก มาเป็นพี่เลี้ยงรอ ต้นนี้ก็ โอ้โหนะครับ แตกยอด เยอะเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับคือปัญหานะครับนี่ถ้าแดดจัดมากๆปลายยอดของเขาจะอ่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องหาอะไรกลุ่ม แทนพี่เลี้ยงก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นก็จะ แทงยอดขึ้นมาก็จะแห้งนะครับ กำลังงามเลยครับอายุ42วันครับ ปกติแล้วหลุมหนึ่งผมใส่ไป 2-3 เมล็ดนะครับ แต่ก็แล้วแต่เมล็ดพันธุ์ไหนที่มัน สมบูรณ์นะครับ เขาก็จะขึ้นมา ตอนนี้ความงามแข่งกันก็เป็นหญ้าแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับยอด ถ้าโดนแดด เผามากๆครับนี่ก็จะ กล้องไม่โฟกัส ต้นพี่เลี้ยงนะครับก็จะ ให้เป็นต้น แคแล้วก็ต้นอันนี้ต้นติ้วนะครับ โตขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วก็ เด็ดยอดนะครับ ให้รากเขาได้เดิน กว้างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพี่เลี้ยงนะครับขามเทศนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ซื้อมาตามร้าน ขายต้นไม้นะครับ น่าจะเป็นกิ่งชำกิ่งตอนนะครับ พี่เลี้ยงอีก ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ศึกษาตามช่อง YouTube แล้วก็ผู้แนะนำนะครับ อันนี้เป็นเงาะนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูครับ ปลูกเงาะเป็นพี่เลี้ยงต้นผักหวาน นี่ครับพี่เลี้ยงอีกอันนึงนะครับ ต้นนึงก็จะเป็นขนุนครับ ผู้ที่เขาประสบความสำเร็จก่อนในเรื่องของผักหวานนะก็จะแนะนำ ต้นไม้ยืนต้นที่มันมีอายุยืน นะครับ ถ้าเป็นต้น ตะขบ ก็ดีนะครับอายุเร็ว โตเร็ว แต่อายุเขาจะสั้นนะครับที่เขาไม่แนะนำนะครับ